ต่อมาเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแต่ก่อนจะถ่ายน้ำมันเครื่องเราจะทำความสะอาดภายในก่อนเนาะ นะครับเห็นเขาว่าตัวนี้ใช้ดีก็จะลองดูนะครับว่ามัน จะดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องเขาบอกว่าให้เติมตัวนี้เข้าไปในเครื่องยนต์ก่อน เข้าไปในช่องน้ำมันเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ สตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับสักประมาณ10 นาทีถึง15 นาทีนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ดับเครื่องแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยเนาะ เติมเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปสตาร์ทรถทิ้งไว้สัก15 นาทีนะครับ จับเวลาไว้สัก15 นาทีนะครับ ครบ15 นาทีแล้วเราก็ดับเครื่องยนต์เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทันทีเลยนะครับให้ถ่ายน้ำมันเครื่องในขณะที่ เครื่องร้อนอยู่นะครับ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะใช้ประแจเบอร์17นะครับถ้าใครมีประแจปอนก็ดีเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาขันถ่ายน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับในขณะที่เครื่องร้อนนะครับ อ๋ออย่าลืมเปิดฝา ตัวเติมน้ำมันเครื่องด้วยนะครับน้ำมันจะได้ไหลสะดวกนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็มาถอดกรองนะครับแล้วก็ มาถอดกรองไอเนี่ย กรองน้ำมันเครื่องนะครับ โดยใช้ บล็อกเบอร์27นะครับ แล้วก็ต่อยาว นะแล้วก็ต่อยาวแบบนี้แล้วก็ขันออกมานะครับ คือพอดีว่าไม่สะดวกถ่ายทำอยู่คนเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ไขให้ดูนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ยากนะครับ เครื่องมือครบก็โอเคละได้ละ ร้อนร้อนร้อน คลายออกมานิดนึงเราก็เอามือหมุนเลยนะฮะ เครื่องเอามือหมุนได้ละ นี่คือสภาพกรองน้ำมันเครื่องที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ยังมีน้ำมันเหลือๆอยู่ในนั้นอีกเยอะเลย ไม่น่าจะเห็นนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเนาะ หลังจากเราเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เทน้ำมันเครื่องใหม่ไล่ลงไปอีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ มันชะล้างน้ำมันเครื่องเก่าออกมาด้วยนะครับ เราค่อยเติม เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันเครื่องใหม่ลงไปนะครับ อันนี้เป็นขวดเก่าที่มันเหลือนะครับ ขวดเล็กๆที่มันเหลือ จะเทลงไปเพื่อที่จะให้มันไล่เอาน้ำมันเครื่องเก่าที่เหลืออยู่ออกมาด้วยนะครับ ก็เทไปก่อน ให้มันไล่น้ำมัน เก่าออกมาเยอะๆนะครับ มันยังดำอยู่เลยนะครับ มันยังเหลืออีกเยอะนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงก็พยายามเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆแล้วกันนะครับ พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ ปิดตัวปล่อยน้ำมันเครื่อง แล้วก็เราจะทำการเติมเข้าไปนะครับ ส่วนแหวนรองน็อต นะครับ แหวนรองน็อตที่ระบายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ ถ้าหาซื้อตัวใหม่ได้ก็เปลี่ยนตัวใหม่เลยดีกว่านะครับเพราะจะได้ลดความเสี่ยงว่าน้ำมันมันจะซึมออก นะครับ อันนี้จะลองดูก่อนนะครับ จะลอง ขันเข้าไปใหม่ แล้วก็ลองใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งว่ามันจะซึมออกหรือเปล่า ถ้ามันไม่ซึมก็เอาเป็นว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าซึมออกก็ต้อง เปลี่ยนแหวนตัวใหม่นะครับ คืออันนี้ในกรณีที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านนอกมันหาซื้อยากนะครับ ถ้าใครหาซื้อง่ายก็แนะนำว่า เปลี่ยนแหวนตัวนี้เลยดีกว่านะครับ แหวนตัวนี้เนาะ ก็ขันไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่ตึงมือพอ ถ้าใครมีประแจปอนก็ใช้ประแจปอนน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีก็ เบาๆมือหน่อยแล้วกันนะครับ เอาแค่ตึงๆมือพอนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเติมน้ำมันเครื่องลงไป น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ลงไปสักนิดนึงก่อน ดูว่าน้ำมันเครื่องมันจะซึมออกตรงนี้ไหมนะฮะ ถ้ามันไม่ซึมก็ใช้ได้นะครับ ก็เติมต่อเลย แต่ถ้ามันซึมก็ต้องหาวิธีนะครับ เปลี่ยนแหวนใหม่หรืออะไรใหม่ เปลี่ยนน็อตใหม่ก็ว่าไปนะครับ น้ำมันเครื่องก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับ ว่าจะใช้ยี่ห้อไหนนะครับ ก็ใช้เบอร์ตามที่ คู่มือรถเขาบอกมาเนาะ อย่าง captiva รุ่นนี้ก็จะ 10W30 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้ารถคันไหนที่วิ่งเยอะแล้วนะครับ น่าจะ 300,000 กิโลเมตรขึ้นก็น่าจะเปลี่ยนเบอร์นะครับ อันนี้ก็ลองปรึกษาช่างดูเนาะ เพราะว่าแอดก็ไม่ใช่ช่างเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่ม เติมน้ำมัน เครื่องตัวใหม่ลงไปนิดนึงนะครับ นิดนึงก่อน แล้วก็ดูว่า ไอ้ตัวตรงถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงน็อตนั้นอ่ะมัน จะซึมหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ซึมเราค่อยเติมต่อนะครับมาเริ่มกันเลยเนาะ เติมลงไปนิดนึงแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ สักประมาณ 10-15 นาทีก่อนแล้วค่อยมาดูนะครับว่า น้ำมันมันจะซึมออกตรงน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะครับ ในระหว่างที่รอเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ อย่างเช่นกรองอากาศอย่างนี้นะครับกรองอากาศนี้ก็พยายามดูบ่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เพราะว่า มันก็สำคัญกับเครื่องยนต์เหมือนกัน ก็เป็นตัวต้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถอืดเร่งไม่ขึ้น หรือว่ามีอาการแปลกๆเนี่ยลองเปิดกรองอากาศดูนะครับ ถ้าเห็นมันฝุ่นเยอะๆก็ พยายามเปลี่ยนอันใหม่นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงมากมายเท่าไหร่เนาะ พยายามดูบ่อยๆนะครับกรองอากาศนี่สำคัญมากเลย ก็สำคัญหมดนะครับ เล็กๆน้อยๆก็สำคัญหมดเลยนะครับ ในเครื่องยนต์นี้ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาขึ้นมา มันก็อาจจะทำให้เรา ไปต่อไม่ได้นะครับ หรืออาจจะทำให้เราเสียเงิน แทนที่จะเสียน้อยนะครับ มันจะกลับกลายเป็นเสียมากนะครับ ยังไงก็ พยายามดูแลรถเรื่อยๆนะครับ พยายาม ทำเองดูเองไปเรื่อยนะครับ เป็นอะไรนิดๆหน่อยๆเราจะได้แก้ไขได้ แต่ถ้ามันเกินไปถ้ามันมากไปเราก็ ค่อยให้ช่างเขาดูให้นะฮะ ผ่านไปสักประมาณ 10-15 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดู น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีรอยซึมเนาะหลังจากนั้นเราก็เติมได้เลยนะครับ เติมน้ำมันเครื่องได้เต็มที่เลย ช่วงเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ให้ค่อยๆเติมลงไปทีละนิด แล้วก็ เช็คตัววัดระดับน้ำมันเครื่องไปด้วยนะครับ ค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆเช็คไปทีละขั้นตอนขั้นตอนนะครับ มันจะได้ไม่เกิน คือถ้าเกิดว่าน้ำมันมันเกินมาเนี่ย มันอาจจะลำบากเราต้องไปถ่ายออกอีกทีนึงนะครับ น้ำมันเครื่องเยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เครื่องอืด เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ค่อยๆเติม แล้วก็เช็คดูตัววัดระดับ ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากเติมเสร็จแล้วก็ วัดดูแล้วก็ถ้ามันไม่เยอะเกินไปนะครับ ก็ ประกอบคืน เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ ค่อยๆดูแลกันไปเนาะค่อยๆเช็คระดับ น้ำมันเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันขาดก็เติมเข้าไป ประมาณนี้นะครับสำหรับ การถ่ายน้ำมันเครื่องของ captiva นะครับ
สำหรับเทคนิคการถ่ายน้ำมันเครื่องของ captiva c100 ดีเซลนะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าแอดก็ไม่ใช่ช่างนะครับ ก็สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็ลองเอาไปทำเล่นๆกันดู เผื่อจะได้ประหยัดงบประหยัดเงินในกระเป๋าของเราได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวจะเอามาฝากกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ